ถ้าพูดถึงรายการอิสลาม ภาพที่คุณนึกถึงคงจะเป็นแบบนี้
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن.
ลืมภาพเหล่านี้ไปซะ รายการวาไรตี้ยุคใหม่ของสังคมมุสลิม คุณจะได้พบกับวิถีชีวิต ขนบธรรมเนียม ประเพณีวัฒนธรรมที่น่าสนใจของผู้คนในโลกของมุสลิม เรื่องกิน เรื่องเที่ยวที่น่าสนใจ ทุกสถานที่ทุกเรื่องราวของคนมุสลิม เราจะนำมาเสนอให้ผู้คนได้ประจักษ์ว่า คนมุสลิมไม่ได้มีแค่ที่คุณเห็นในรายการ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมโซไซตี้
มุสลิมโซไซตี้
ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้ได้ ในรายการมุสลิมโซไซตี้ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีทางช่องคมชัดลึกทีวี